CoporateConnect บริการที่เชื่อมต่อโทรศัพท์พื้นฐานของบริษัทสู่เครือข่าย AIS ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการโทรออกไปยังกลุ่มหมายเลขปลายทางที่เป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือโทรศัพท์พื้นฐานที่อยู่ต่างพื้นที่ ด้วยอัตราค่าบริการพิเศษราคาเดียว เป็นบริการที่เหมาะกับธุรกิจที่มีการโทรไปยังโทรศัพท์เคลื่อนที่ และโทรศัพท์พื้นฐานที่อยู่ต่างพื้นที่เป็นประจำ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการโทรออก ช่วยให้องค์กรประหยัดค่าใช้จ่าย และบริหารการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นระบบโทรศัพท์สำรองในกรณีที่โทรศัพท์ปกติใช้งานไม่ได้ ช่วยให้ธุรกิจไม่ติดขัดหรือชะงัก การเชื่อมต่อวงจรสายเช่าจากเครือข่าย AIS มายังตู้สาขาทำได้ง่าย คุณภาพเสียงชัดเจน ไม่มีเสียงรบกวน มีหน่วยงานดูแลลูกค้าตลอดเวลา เมื่อเกิดปัญหาก็สามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งบริการที่ช่วยอำนวยความสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายให้องค์กรคุณได้อย่างน่าทึ่ง CoporateConnect จาก AIS Smart Solution